สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วยคณิตศาสตร์ค่ะ เกี่ยวกับอนุกรมเนาะไปดูกันเลยค่ะ ดูจากโจทย์แล้วนะคะ จะสังเกตว่าตัวเลขมันทำไมคะ ลดลงนะคะลดลง เราก็ดูไปทีละตัวเลยเนาะ จะดูความสัมพันธ์ของมันว่า เอ๊ะ มันลดลงทีละเท่าไหร่นะคะ มีความสัมพันธ์ไหม88 ลดลงเหลือ 66 ก็ลดไปเท่าไหร่คะ 22 นั่นเอง และ 66 ลดไปเหลือ 48 ลดไปเท่าไหร่คะ ก็คือ 18 นั่นเองใช่ไหมคะ และ 48 ลดลงให้เป็นลบเนาะลดลง 48 ลดลงไปเหลือ 34 เท่าไหร่คะ ก็เหลือลบ 14 ใช่ไหมคะ ลบไป 14 อันนี้ก็ลบไปเท่าไหร่เอ่ย ลบไป 10 ใช่ไหมคะ ดูซิ เอ๊ะ จาก 24 ลบ 22 มาเป็นลบ 14 ห่างไปเท่าไหร่คะ ห่างไป 4 ใช่ไหม 14 10 ลบ 18 มา 14 ก็มาเป็นห่าง 4 ใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวนี้ก็ห่างเท่าไหร่คะ ห่าง 4 เหมือนกัน ตัวถัดไปก็ต้องห่าง 4 เหมือนกันถูกไหม เป็นเท่าไหร่เอ่ย ห่าง 4 นะที่นี้มันก็จะเป็นการอะไรนั่นเอง มันก็จะลดลงไปเหลือเท่าไหร่คะ เหลือลบ 6 ค่ะ ลบ 6 เราก็ดูเลยว่า 24 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่เอ่ยคะ ก็เหลือ 18 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ 18 เลยนะคะ สวัสดีค่ะ